สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสม คนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องเหรียญรอเก้า ช่องนี้จะนำเหรียญที่มีราคาซื้อขาย มาให้ข้อมูลท่านผู้ชมได้รับชมกัน เหรียญสองเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญที่ทางวงการนักสะสม เขาสร้างกระแส มีกระแสประกาศรับซื้อ ส่วนลักษณะของเหรียญที่มีกระแสประกาศรับซื้อจะเป็นปีพศอะไร เราไปชมพร้อมกันนะครับ ก็มาชมเหรียญแรก มาดูด้านหน้านะครับ เหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่เก้า จะเป็นแบบนี้ ชนิดหนึ่งบาท ก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มาดูเหรียญที่สอง ด้านหน้าก็เหมือนกันพระเศียรเล็ก ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ชนิดหนึ่งบาท ด้านหลังก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญชนิดหนึ่งบาท รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีกระแสมีช่องช่องหนึ่ง เขาประกาศรับซื้อ ทางช่องของเราก็ส่งไปประเมินราคาอยู่ สองเหรียญนี่แหละ แต่ปรากฏว่า เขา ตอบช้าหรือเขาอ่านช้า เราก็เลย ยกเลิก นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เขาอยากได้หรือเขาไม่อยากได้ แต่ คลิปที่เขาประกาศรับซื้อ ฟังดูแล้วเขาอยากได้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้ เป็นแบบไหนก็ไปดูกันนะครับ ดูปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดก่อน จับรูปวัดตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรเอียง แบบนี้ทางช่องของเราเรียกว่า เอียงหงาย เอียงเกือบขวางนะครับ แบบนี้ ขายได้แน่นอน แต่ ทางช่องของเรา ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับ ตามที่ เขาให้ช่องทางการ ติดต่อส่งเหรียญไปประเมินราคา นะครับ เราก็เลยต้อง ขาดการติดต่อจากทางช่องไปเลย ก็มาดูเหรียญที่สองปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด เหรียญนี้ เขาก็ประกาศรับซื้อ พร้อมกันนี่แหละ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและสี่สิบแปด ก็ไปดูกันนะครับแบบไหนเขาประกาศรับซื้อปีสี่แปด ก็แบบนี้นะครับ แบบนี้เรียกว่าพระเศียรขวาง ขวางคว่ำ นะครับ พระเศียรขวางขวางคว่ำ นะครับ นี่ก็คือสองเหรียญ ชนิดหนึ่งบาท รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตามกระแสที่ ช่อง เขาประกาศรับซื้อ นะครับ เราก็เลยส่ง ไปประเมินราคา ผลปรากฏว่า เขาอ่านช้าหรือว่าเขาไม่ได้อ่านเลยช่วงนั้น อาจจะเป็นเพราะว่า ทาง ช่องของเขา เขาก็อาจจะมี เอฟ ซี ส่งรูป ไปประเมินราคาเป็นจำนวนมาก ต่อวัน เขาก็อาจจะ อ่านตามคิว เราก็เลยต้อง ยกเลิก ในการสอบถาม ช่องที่ประกาศรับซื้อสองเหรียญนี้ เพราะว่าเราเคยขายเหรียญ เป็นประจำ ช่องที่เราขายเหรียญไป มีอยู่ทั้งหมด หกช่อง แต่ละช่องก็ไม่มีการ ติดต่อช้า ถ้าเป็นเหรียญตามที่เขาประกาศรับซื้อ ดังนั้น สองเหรียญนี้เราก็เลยยกเลิก ไปก่อน เอาไว้โอกาสต่อไปเราค่อย ส่งรูปไปประเมินราคาใหม่ ส่วนจะได้รับการประเมินราคาเหรียญละเท่าไหร่ ทางช่องของเราก็จะมา ให้ข้อมูล เอฟ ซี ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญ นักสะสมคน รุ่นใหม่ ให้ได้รับข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียงเกี่ยวกับเกี่ยวกับราคาซื้อขาย สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ